ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ 45 จังหวัดสมกับรอคอยฝนมานานจัดหนักจัดเต็มวันนี้ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ โดยในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนที่จะเข้ามาในวันนี้ 45 จังหวัด เน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากนะครับ อิทธิพลที่ทำให้มีฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งอิทธิพลของฝนในวันนี้ อันเนื่องมาจากจะมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และทะเลอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองในบางพื้นที่นะครับ ที่แอดมินได้เอ่ยไปแล้ว และคลื่นลมบริเวณทะเลก็จะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยทางตอนล่าง จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือระมัดระวังในการเดินเรือในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนในด้านของบริเวณภาคเหนือ จะเน้นบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร และสุโขทัย โดยภาคเหนือในวันนี้จะได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบนทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกในบางพื้นที่ โดยแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณภาคเหนือ ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกร ขอให้เตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยในระยะนี้ นอกจากนั้นแล้ว ยังมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงทะเลจีนใต้ด้วยนะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยฝนในวันนี้มากที่สุดอยู่ที่ภาคเหนือ 60% ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก 40% ของพื้นที่ และฝน 20% ของพื้นที่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนฝน 10% ของพื้นที่ที่ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ